สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาให้ดูนะแบตเตอรี่ลูกนี้นะเป็นแบตเตอรี่ที่ผมรับ turn นะจากลูกค้านะแบตเตอรี่รุ่นนี้เป็น เอฟ บี Hybrid หนึ่งหนึ่งห้า Pro Hero นะครับผม นะรหัส หกสิบห้า ดี สามหนึ่ง นะถอดจากรถลูกค้าที่เป็นรถวิ่งงานนะรถรีโวนะ อ่าความเดิมของ อ่าแบตลูกนี้ก็คือลูกค้าเนี่ย ตั้งแต่ซื้อมานะลูกค้าซื้อมาจากขอนแก่นนะไม่บอกชื่อร้านแล้วกันนะเขาบอกว่าซื้อมาจากขอนแก่นนะ ก็ร้านที่ซื้อก็แนะนำให้เติมกรด นะลูกค้าก็เติมกรดนะกรดที่ว่านี่ก็คือกรดเติมแบตนี่แหละลูกค้าไม่ได้เติมน้ำกลั่นเลยนะ หลังจากที่ถอดออกจากรถลูกค้านะเมื่อวานผมเช็คกรดเนี่ยเหลืองลอยหมดนะแต่ ซี ซี เอ ไม่ไม่เยอะนะ ซี ซี เอ อยู่ที่สองร้อยนิดๆผมลืมวัดไว้นะแต่ว่าวันนี้ผมทำการดูดนะดูดกรดทุกช่องเนี่ยที่มันเข้มปิดเลยเนี่ย เพราะว่าลูกค้าเขาเติมแต่กรดเลยเขาไม่เคยเติมน้ำกลั่นนะเขาเติมกรดเขาว่าร้านที่บอกร้านที่เขาเปลี่ยนเนี่ยเขาบอกให้เติมกรดผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะว่าทำไมเขาถึงแนะนำอย่างนั้น ก็ทำการดูดให้ กรดเนี่ย ติดแผ่นแล้วก็เติมน้ำกลั่นชาร์จตอนนี้ค่ากรดออกมา ก็คือ ต่ำลงนะตอนแรกนี่คือเหลืองลอยหมดนะนี่เห็นไหม ตอนนี้ก็ กดอยู่ประมาณกึ่งกลางนะ นะค่อนไปทางแดงด้วยนะ ถ่ายไกลหน่อยนะตอนแรกนี่ลอยติ้วเลยนะ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนี่ประมาณ กึ่งกลางนะก็คือปรับให้จืด นะ นี่ปรับให้จืดไว้ นะในในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เนี่ย เนี่ยประมาณ เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณ เลยครึ่งมาทางแดงนะ เนี่ย แต่ตอนแรกนี่เหลืองลอยหมดนะ เหลืองลอยติ้วเลยนะ นี่ นี่ น่าจะพอเห็นอยู่นะ ทุกช่องเลยนะลูกค้าเขาเติมน้ำกรดนะผมก็แนะนำให้ลูกค้า เติมน้ำกลั่นลูกค้าเปลี่ยนแบตไปกับผมละเปลี่ยนเป็นแบตใหม่ไปนะ ตอนนี้เดี๋ยวจะลองวัดค่า ซี ซี เอ ดูก็คือผมทำการดูดออกแล้วก็เติมน้ำกลั่นแทนนะ ก็คือเติมชาร์จ ชาร์จด้วยเครื่องหม้อแปลงนี่แหละ ธรรมดาเลยไม่ได้มีอะไรพิสดารนะ นะในกล้องไม่รู้เห็นไหม ซี ซี เอ อยู่ที่สี่ร้อยสามสิบนะ แต่ว่าไม่ได้หวังฟื้นฟูใช้นะนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ มันสะท้อนแสงไม่ค่อยเห็น อ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย สี่ร้อยสามสิบ ปรับกล้อง อ่ะนี่ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องดีกว่านะ มันถ่ายยากอ่ะสี่ร้อยสามสิบนะ สิบสองจุดเก้าสี่ คือค่าโวลต์นะผมดึงโหลดไปรอบนึงแล้วนะแล้วก็ ค่าโอห์มอยู่ที่ หกจุดห้า นะ ตอนแรกค่าโอห์มเนี่ยก็สูงอยู่ประมาณ สิบสาม นะ ยังไม่ได้ปรับกดนะเดี๋ยวผมจะวัดน้ำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้มันไม่เห็น อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะกดประมาณนี้นะครับนี่ ชาร์จไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็พอนะอ่ะนี่ประมาณนี้ เมื่อกี้มันไม่ค่อยเห็นนะ อ่ะนี่ประมาณนี้ ก็ อย่าไปเติมกรดนะสำหรับอ่า ลูกค้าที่ใช้รถแล้วก็ดูแลแบตนะก็ร้านที่เขาแนะนำเนี่ยผมก็ ไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้นะเขาบอกมาอยู่นะ นะเขาบอกมาอยู่ว่าชื่อร้านอะไรแต่ว่าบอกไม่ได้นะเดี๋ยวเขาฟ้องนะก็ประมาณนี้นะแล้วก็ให้คำแนะนำที่ถูกต้องไปนะ นี่คำแนะนำในการดูแลแบตก็คือเติมน้ำกลั่นอย่างเดียวนะดูสีจุกเนี่ยเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะรถไฟชาร์จปกตินะ รถไดชาร์จอ่าไฟชาร์จ ปกติรถลูกค้าเป็นรีโวนะรถรีโวนะวิ่งงาน เดี๋ยว test ให้ดูอีกรอบหนึ่ง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะประมาณนี้โอเค ค่าโวลต์ก็ไม่ร่วง นะเดี๋ยวผมจะ test โหลด กดโหลดนะเดี๋ยวย้ายนิดนึง ผมจะกดโหลดให้ดูนะ อืม กดโหลดให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ แต่เมื่อวานมาลองอีกทีก็ร่วงนะ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันจะไม่ได้เดี๋ยวลองดูก่อนลองทำดูก่อนได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ดูเหมือนจะปกติใช่ไหมครับ นะ นะ กดนานๆเลยนะล่วงก็ล่วงแป๊กนี้แหละนะ จากผลการทดสอบโหลดเนี่ยเอาตอนนี้ก็คือตามที่เห็นเลยนะอยู่ในโซนเขียวนะ พอหลังจากกดโหลดปุ๊บ อ่ะเดี๋ยววัดดู ค่า ซี ซี เอ อีกรอบหนึ่งนะ ค่าโวลต์เขาแข็งมาก นะ วัดไว้ทั้งคืนตอนเช้ามาก็ยังสิบสามกว่า นี่ ค่าโวลต์เหลืออยู่ประมาณ สิบสองจุดสี่ นะเพราะเรากดโหลดใช่ไหมพอเรากดโหลดมันก็ต้องร่วงลงนะ ค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ค่าโอห์มก็ยังอยู่ประมาณ หก หกจุดสอง นะนี่ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ทั้งคืนนะ ทิ้งไว้อีกทีนะ ค่อยมา test นะ อีกรอบหนึ่งว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านนะ ก็ประมาณนี้นะทำตามที่ผมแจ้งไปก็คือดูดดูดน้ำออกนะ ดูดน้ำกรดเดิมออกนะ เพราะว่ามันเข้มมากแล้วก็เติมน้ำกลั่นชาร์จชาร์จไปรอบนึงแค่นั้นเองนะ ส่วน จะผ่านไม่ผ่านก็ต้องดูที่พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวผมจะมา test อีกรอบหนึ่งว่า จะเป็นยังไง ผลการทดสอบจะเป็นยังไง โอเคนะครับผมนะ ประมาณนี้ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ